ส่วนการ์ตูนเผาหัว
อ่าการ์ตูนเผาหัวนะคะสองช่องจบวันนี้ไปดูช่องด้านบนก่อนนะคะ มีคนหนึ่งนะคะที่ถูกเรียกว่าเป็นรุ่นน้องของคุณพิธานะเขาก็บอกว่าไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสผมติดต่อเข้ามาเองนั่งเครื่องบินไปขอเองเลยแล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าโอ้สุดยอดว้าวสุดยอดนะ แต่ตัดภาพมาด้านล่างค่ะก็เป็นการแถลงข่าวนะคะเป็นการแถลงข่าวของ เจ้าหน้าที่นะเพราะว่าแต่งตัวเป็นทางการใส่สูทผูกไทนะคะเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาขอมอบวัคซีนไฟเซอร์
ครับ
หนึ่งจุดห้า ล้านโดสให้กับไทยเราติดต่อกันระหว่างรัฐต่อรัฐ ทำเอาคนทางซ้ายเนี่ย เหมือนกับว่าหน้าหงายไปเหมือนกันว่าเอ้า
เหวอเลย
เป็นการติดต่อกันแบบรัฐต่อรัฐ
เอ
อืม
ออันนี้การ์ตูนเผาหัวนะ
ค่ะ
นี่ไงที่เมื่อวานนี้เราได้ให้ข้อมูลท่านผู้ชมไปว่า มันมีขบวนการบางอย่างวิธีการบางอย่างในการเคลมยุคนี้
อืม
นะ ล่าสุด ก่อนที่จะไปที่ทางสหรัฐถึงขนาด ได้มีการออกคลิปของท่านอุปทูตเลย
ค่ะ
นะ ย้อนกลับไปนิดนึงฮะ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสล็อตบริจาคเนี่ยนะก่อนหน้านี้ มีคนเคลมว่าเป็นผลงานที่การ์ตูนเผาหัวบอกว่ารุ่นน้องพิธาเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงคนนี้แหละ ก็คือดร.รักไทย นะดร.รักไทยถ้าเราย้อนกลับไปดูในข่าวดร.รักไทยเนี่ยใน เฟซบุ๊ก แกแกก็จะแชร์ข่าวที่แกเคยเดินสายให้สัมภาษณ์ นะให้สัมภาษณ์ในฐานะมือดีลไฟเซอร์ นี่ อันนี้ย้อนหลังให้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยสำหรับที่รายงานข่าวนี้ในนี้แกก็แชร์ของ เนชั่นรักไทยมือดีลไฟเซอร์ย้ำของบริจาคต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ เนี่ยอ่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงรักไทยมือดีลไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ย้ำชัดของบริจาคต้องใช้ตามวัตถุประสงค์รับเป็นรุ่นน้องพิธา ทราบเรื่องยกหูคุยสองเจ้าแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะ มือดีลไฟเซอร์ อ่าแล้วก็ออกมาเพิ่มเติมว่าเนี่ย ต้องฉีดบุคลากรด่านหน้านะเพื่อที่จะ รับไปกับข่าวที่ว่ามีเอกสารหลุดออกมาบอกว่าเนี่ย จะไม่ฉีดอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ก็ตีข่าวนี้ขยี้เข้าไป
อืม ค่ะ
เห็นไหม แล้วไม่ใช่เฉพาะเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อหลักดร.รักไทยเนี่ย ยังเข้าไปในคลับเฮาส์เปิดเบื้องลึกเบื้องเปิดเบื้องหลังมือดีลไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเข้าไทย
อืม
ในห้องนี้ก็มีการพูดคุยไปให้ข้อมูลโดยตัวดร.รักไทยเอง
ค่ะ
แล้วก็มีคุณเท่าพิภพด้วยเห็นไหม
อ่ามีสสด้วย
อ่าแล้วก็มีกลุ่ม ร่วมติดโบดำสวมชุดก็คือมาในเครือข่ายเนี้ย
ค่ะ
อ่ากำลังถูกชูว่าเป็นฮีโร่ ในการดีลไฟเซอร์ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็รุมถล่มรัฐบาลว่ามันไม่ทำอะไรเลย ต้องให้คนอื่นไปดีลมาจนได้
อืม
แล้วแถมเอามาแล้วเนี่ยมันยังจะไม่ฉีดให้บุคลากรสาธารณสุขอีกมันยังจะพิจารณายึกยักอีก นี่คือธีมนี่คือพล็อตเรื่อง อ่า ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าจะมีพระเอกมาตอนท้ายว่าคนนี้ที่เป็นคนดีล
อืม
ศิษย์เก่ามหาลัยดังในสหรัฐ
ค่ะ
อ่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ แต่ไม่รู้ว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยฉากสุดท้าย ถูกตัดหั่นออกไปหรือยังหลังจากเกิด big surprise ขึ้นมาทีนี้ หลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นว่ามันมีกระบวนการแบบนี้ อันนี้ใน Clubhouse นะ
ค่ะ
ดร.รักไทยนี่ท่านก็เดินสายนะฮะก่อนหน้านี้นะ ทีนี้ล่าสุดก่อนที่จะมีคลิปของทางสหรัฐออกมา ก็มีการยังยืนยันอยู่นะ
อืม
เนี่ยลงเอกสารที่อ้างว่าเป็นเอกสารที่ติดต่อกับทางโน้นเลยนะต้นทุนคือเวลาครับผม สืบเนื่องจากทางเรานี่กรมควบคุมโรคตกลงรับบริจาคเป็นทางการแล้ว หลังจากวันนี้ที่ให้ข้อมูลมาทั้งวันไม่ลืมตาม status ไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะครับผมนะฮะอ่าแล้วก็โพสต์ ตัวหนังสือนี้
เป็นเอกสาร อ่า
อ่าแล้วก็ปกปิดบางส่วนไว้นะคือกำลังย้ำว่าตนเองนี่เป็นคนดีลเป็นคนตามด้วย
อืม
นะ อ่าแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ที่โพสต์แล้วพยายามจะอ้างว่า สหรัฐเขาบริจาคให้นี่นะ มันต้องเจาะจงนะตามเจตนาของผู้ให้นะต้องเน้นไปที่แพทย์นะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณหมออุดมที่ปรึกษาสบคก็ประกาศในวันโน้นแล้วว่าได้ไฟเซอร์ล็อตบริจาคมาเมื่อไหร่จะเสนอแนะท่านนายกว่าให้ฉีด เข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อืม
นี่คุณหมออุดมพูดชัดแล้วตั้งแต่วันก่อนโน้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาทำเป็นว่าเอ้ยเขาจะยึกยักอะไรแล้วไม่มีใครยึกยักอะไรเลย
อืม
มีแต่ไปเอาเอกสารคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าฉีดแล้วก็ยอมอ้างซิโนแวคอะไรไม่ได้แล้วสิ
ค่ะ
ของใครก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ของที่เป็นทางการแล้วคือเขาตัดสินใจแล้ว
อืม
มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแนะท่านนายกว่าเนี่ยเอาอย่างนี้นะทีนี้ดร.รักไทยเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่โพสต์นะเดี๋ยวกลับไปดูที่โพสต์ฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโพสต์นี้ไปด้วย
ค่ะ
อันนี้สำคัญฮะ
อืม
นี่ เวลานี้ไม่มีการเมืองครับผม จนถึงตอนนี้ คุยช่วยกันประสานเพิ่มเติมกับคุณทิมพิธา
อืม
วงเล็บคนไทยคนแรกที่เดินมาทักผมที่ เอ็ม ไอ ที นะครับ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนตอนนี้ต้องช่วยกันหมดครับผม นี่ เคยโพสต์เนมชื่อคุณพิธาด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าช่วยกันประสาน ได้ปูไว้ตั้งแต่สามวันที่แล้ว
อืม
อันนี้คือโพสต์ตั้งแต่สามวันที่แล้วนะครับ ปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศชี้ไปชี้แจงไปเมื่อวานนี้ที่เรานำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยืนยันมีการประสานเจรจาอย่างเป็นทางการกับทางสหรัฐมาตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะ
พูดคุยตรงเลยนะแล้วคุยกันหลายรอบไปคุยที่สหรัฐด้วยคุยที่สถานทูตคุยที่เมืองไทยด้วยในระดับปลัดก็คุยเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
รับความช่วยเหลือและความร่วมมือในหลายรูปแบบไม่ใช่รูปแบบเดียวด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่รับบริจาคด้วย ทุกอย่างเรื่องการพยายามซื้อเรื่องการรับบริจาครวมถึงเรื่องอื่นๆวิธีอื่นๆเพื่อให้ได้วัคซีนมา
ค่ะ
นี่ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงไปแล้ว ปรากฏว่า ฟ้าผ่าเปี้ยงเลยหลังจากนั้นเพราะอะไรครับ ท่านอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
เป็น สัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงพันธไมตรีอันยาวนานของเราสหรัฐภูมิใจที่ได้ช่วยไทยต่อสู้โรคระบาด
คนนี้ครับ ไมเคิลฮีท ได้มีการออกคลิป อยู่ในแฟนเพจของทาง สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยกรุงเทพ
ผมขอชื่นชม ความพยายามของ
อืม
นะ
บุคลากรทางการแพทย์
ได้มีการยืนยันชัดเจน
พยาบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขของไทย
ว่า วัคซีนไฟเซอร์
ที่ทำงานเพื่อควบคุมการระบาด
ที่บริจาคนี้ เป็นการ
ผมขอเน้นย้ำว่า
ตกลงแบบรัฐต่อรัฐไม่มีคนกลางในการเจรจา
ข้อตกลงดังกล่าวเป็นข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐ
ค่ะ
ไม่มีคนกลางในการ
ท่านย้ำคำนี้เลยนะ
ไม่มีคนกลาง
เจรจา
ไม่มีคนกลางในการเจรจา
ทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
ทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสถานทูต
และสถานทูตสหรัฐ ทำงานโดยตรงกับกระทรวงการต่างประเทศ
ทำงานโดยตรงกับกระทรวงการต่างประเทศของ
และกระทรวงสาธารณสุขไทย
อืม
ไทย
ในการบริจาควัคซีนครั้งนี้
และกระทรวงสาธารณสุขไทย
เรากำลังทำงาน
ค่ะ
ยืนยันชัดเจนเลย
อย่างหนักเพื่อให้คนไทย
นะ และให้แบบไม่มีเงื่อนไข
ได้รับวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ให้แล้วไทยจะเอาไปใช้อะไรได้หมด
ผมหวังว่าจะมีข่าวดี
ค่ะ
ไม่เหมือนที่พยายามเคลมกันเลย
แจ้งให้กับทุกท่านทราบในเร็ววันนี้
ไปฟังชัดๆจากท่าน
ประชาชนอเมริกันจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวไทย
อุปทูตรักษาการแทน เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ตลอดไป สวัสดีครับ
ไมเคิลฮีทครับ
ตามที่สถานทูตสหรัฐออกประกาศเมื่อวานนี้ เรามีความภูมิใจที่จะบริจาควัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพให้กับประเทศไทยโดยไม่มีเงื่อนไขตามคำมั่นสัญญาของรัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนเพื่อช่วยพันธมิตรของเราต่อสู้กับโควิด ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญในความสัมพันธ์ของเราสองประเทศและเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงพันธไมตรีอันยาวนานของเราสหรัฐภูมิใจที่ได้ช่วยไทยต่อสู้โรคระบาด ผมขอชื่นชมความพยายามของบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลและอาสาสมัครสาธารณสุขของไทยที่ทำงานเพื่อควบคุมการระบาด ผมขอเน้นย้ำว่าข้อตกลงดังกล่าวเป็นข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐ ไม่มีคนกลางในการเจรจา ทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและสถานทูตสหรัฐ ทำงานโดยตรงกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงสาธารณสุขไทยในการบริจาควัคซีนครั้งนี้ เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้คนไทยได้รับวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพผมหวังว่าจะมีข่าวดีแจ้งให้กับทุกท่านทราบในเร็ววันนี้ ประชาชนอเมริกันจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวไทยตลอดไป
นี่คือท่านพูดไทยนี่ก็ฟังฟังเข้าใจได้นะ
ชัดเจน ค่ะ
อ่าท่านอุตส่าห์พูดเป็นภาษาไทยเลยนะท่านอุปทูตนะฮะ เจรจาทำงานอย่างหนักทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกับกระทรวงการต่างประเทศไทย
อืม
และสาธารณสุขไทย
ใช่ค่ะ
ไม่มีตัวกลาง แล้วให้แบบไม่มีเงื่อนไข เพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ใน Seed Hero Project ขีดเส้นใต้ ว่า เน้นย้ำว่าข้อตกลงดังกล่าว เป็นระหว่างรัฐต่อรัฐไม่มีคนกลางในการเจรจา ทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตทำงานอย่างหนัก กับกระทรวงการต่างประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้คนไทยได้รับวัคซีนเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปที่แฟนเพจของดร.รักไทย
ค่ะ
เวลานี้ไม่มีการเมืองครับ คุยช่วยกันประสานเพิ่มเติมกับคุณทิมพิธาคนไทยคนแรกที่เดินมาทักผมที่ เอ็ม ไอ ที เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเรื่องนี้ต้องช่วยกันหมดครับ
อืม
เห็นไหม อันนี้เนี่ยมันจึงกลายเป็นอ้าว แล้ว เขายืนยันแล้วนี่ทั้งฝ่ายไทยก็ยืนยันฝ่ายสหรัฐก็ยืนยันไม่มีคนกลางเลยแล้วเขาคุยกันตรงเลย
ค่ะ อืม
แล้วที่เอามาอ้างเนี่ย แล้วเอามาอ้างว่ามีเงื่อนไขต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วไปเที่ยวออกสื่อแล้วกลุ่มที่แชร์ไปเยอะๆเรื่องนี้ก็คือกลุ่มที่พยายามจะโจมตีรัฐบาลเรื่องการจัดหาวัคซีน
ค่ะ
มันคืออะไร ดร.วรัตน์ครุจิตก็โพสต์คลิป ที่ท่าน อุปทูตเนี่ยนะ
อุปทูต
ท่านอุปทูตไมเคิลฮีทยืนยันชัดเจน เน้นย้ำว่าข้อตกลงดังกล่าวแบบรัฐต่อรัฐไม่มีคนกลางในการเจรจาทำเนียบขาวกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสถานทูตทำงานโดยตรง ทำงานโดยตรงกับกระทรวงการต่างประเทศและสาธารณสุขไทยในการบริจาควัคซีนครั้งนี้และ ไม่มีเงื่อนไขในการใช้วัคซีนด้วยนะครับ ดร.วรัตน์บอกว่างานนี้กระเช้าคงช่วยอะไรไม่ได้นะครับแฮชแท็กอวสานมือดิว
โอ้โฮ
ไม่ใช่อวสานเซลแมนนะ
ค่ะ มือดีล
อวสานมือดิว นี่ เดอะเมตตาดีนี่สิฮะไปขุดเอาคลิปมาทีนี้
อืม
เดอะเมตตาดีเนี่ย ได้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะยังไง
ส่วนราชการนะครับในการเข้ามาว่า
ดร. รักไทยบอกเป็นคนดีลไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้าล้านโดส
มีศุลกากร
แต่สถานทูตอเมริกัน
เป็นประเด็นกันผมก็
ถึงกับต้องทำคลิปออกมาปฏิเสธ
ไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจ
ว่าเป็นการเจรจาแบบรัฐต่อรัฐไม่มีคนกลางใดทั้งสิ้น
ก็เลยโทรกลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
แล้ว
ก็คุยก็ได้ประสานก็บอกเฮ้ย
เดอะเมตตาดีก็เอาคลิปบางช่วงบางตอนที่ดร.
อยู่ยังไงที่เราคุยกันอะไรเงี้ยของไทยเนี่ย
รักไทยเนี่ยเคยยืนยัน ในเรื่องนี้เอาไว้ยังไงก่อนหน้านี้
อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง
นะ
อืม
remark
เอาเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ
ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ทีมผมเนี่ยครับเป็นฝ่ายช่วยนำเข้ามานะครับแต่เราไม่ได้คงไม่ได้ไปยุ่งเลยกับอ่า ส่วนราชการนะครับในการเข้ามาเพราะว่ามันก็ต้องมีพิธีศุลกากร ที่เป็นประเด็นกันเนี่ยผมก็ ไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจก็เลยโทรกลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ก็คุยก็ได้ประสานก็บอกเฮ้ยเอ่ออยู่ยังไงที่เราคุยกันหรืออะไรเงี้ยของไทยเนี่ย เอ่ออาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง remark ว่าให้บุคลากรทางการแพทย์พิจารณาเป็นลำดับที่หนึ่ง นะครับซึ่งเขาเอ่อก็ก็ท้ายที่สุดนะครับจนถึงวันนี้ก็ก็มีก็มีการประสานนะครับแล้วก็ยื่นไปในคอนเกรสนะครับสภาคอนเกรสเพื่อเอ่อ เอ่อ put remark ไว้ให้ว่าขอให้พิจารณาบุคลากรทางการแพทย์เป็นลำดับแรก
อ่านี่เป็นบางช่วงบางตอนที่มีการนำเสนออยู่ก่อนหน้านี้นะแต่คลิปที่เดอะเมตตาดีเขาลงเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเอาคลิปที่สื่อบางช่อง
อา
อ่าอย่างเช่น Workpoint เนี่ย เคยสัมภาษณ์นี่นี่อันนี้ Workpoint เขาเคยเคยสัมภาษณ์
หนึ่งจุดห้าล้านโดสนะคะ
ค่ะ
อ่าคุย
ที่
แล้วก็มีการตอบโต้
ได้รับมาจาก
อ
นะ
สหรัฐอเมริกา
า
แล้วก็
ค่ะอยากให้เล่าที่มาที่ไปก่อนค่ะว่าอาจารย์เป็นใครมาจากไหนคะ
ดรรักไทยนี่ก็บอกว่าเนี่ยไปเจรจาไปอะไรต่อมีอะไรนี่เห็นไหมเจนพิธีกรของ
จริงๆเป็น
Workpoint ด้วย
วิศวกรนะครับ
ค่ะ
คือเราจะให้เห็นว่า
ด้านพลังงาน
สื่อ
เจาะน้ำมัน
แล้วก็
มันเป็นต่อพลังงานเพราะฉะนั้น
คนในแวดวงม็อบก็ดี
ก็ต้องหา connection ที่
คนที่พยายามโจมตีเรื่องการจัดหาวัคซีนก็ ดี
White House จนสุดท้ายนะครับ
หยิบเอากรณีของดรรักไทยเนี่ย
ได้ มี connection คนไทย
เสมือนว่าเป็น
ที่
ฮีโร่
ได้ไปคุยกับอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข
เสมือนว่าเป็น ตัวเดินเรื่องในการด้อยค่าการทำงานของทางการไทย
นะครับมิสเตอร์เอริกเฮเกนซึ่ง ซึ่งท่านเพิ่งลงจากตำแหน่ง
ว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง
ท่าน
อืม
นะ
เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้ อันนี้คือกรณีของสื่อก็คือ
President
Workpoint
เอ่อเขาก็เลยแนะนำให้ผมรู้จักกับผอ
แล้วจะไปออกขับเฮาส์อื่นๆ
ค่ะ
อ่าแล้วในขับเฮาส์แต่ละอันที่ไปออกก็จะมี
ผอซี ดีซี อ่า
คุณหมอที่ออกมาเรียกร้องหมอไม่ทนอย่างเงี้ย
กรรมาธิการนะครับรวมถึง อ่าสสสส
อืม
มีสสพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ย
รีพับลิกัน ไปตอนแรกที่สองล้านโดสนะครับ
เห็นไหม อ่านี่นี่คือตอนที่ยังยืนยันว่าไปดีลไปเจรจามาอย่างนั้นอย่างนี้นะ
พอตอนเข้ามา มันไม่มีเงื่อนไข นะครับเขาก็บอกโอเค อยู่ขอสองล้านแต่ว่าให้ไทยห้าล้านโดสนะครับจะเป็นข่าว
นะ แล้วเดอะเมตตาดีก็เอาคลิปนี้มาแล้วก็ตัดต่อด้วยเอาเสียง
ที่เราทราบกันมา
นี่ก็ยังเข้าใจ
ของ ท่าน
อุปทูต
ถูกต้องนะคะ
อุปทูต
ค่ะ
ว่าหนึ่ง
นะเอาเสียงของท่านอุปทูตมาต่อท้ายเลยมาตบเลย
ห้าล้านโดสที่เราได้มาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่โจไบเดนจะมา
นะฮะ เพื่อที่จะทำให้เห็นว่า
ให้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะให้แปดสิบ
ไอ้ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย
ประเทศแล้วก็ไปกระจายผ่านโครงการโคแวกก็คือคนละส่วนกันเลยใช่ไหมคะ
พอมาเจอความจริงเปรี้ยง จากปากของคนที่เป็นฝ่ายให้ฝ่ายบริจาคเนี่ย
จริงๆส่วนเดียวกันครับ แต่ว่าเราหลุดแล้วเพราะเราไม่ได้อยู่ใน
นะ มันเลยชัดเจนเลยว่า
อย่างรัฐบาลไทยหลายๆคนก็อาจจะมองว่าต้องเข้ามาทางราชการ
ที่จริงแท้แน่ชัดมันคืออะไร
ค่ะ
ขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งยาก
เรียกได้ว่าวงแตกอะพูดง่ายๆ
อืม
ให้เครดิตทางผู้ใหญ่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเรามีปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ
นะ แล้วก็ล่าสุดดรรักไทยบูภาค ดรรักไทยบูรพาคนะ
ผมเป็น เป็น
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เนี่ยครับเป็นช่วยนำเข้ามา
นะ โดยมีการโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เข้าใจว่าเอาออกไปแล้วนะเพราะว่าคุณฐกฤตนี่บอกว่า
อืม
ใจคอไม่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการโพสต์เป็นข้อเป็นข้ออย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ชี้แจงว่าหลังจากที่มีเรื่องแฉกลับออกมาแล้วเนี่ยนะ คุณฐกฤตเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีการแกก็ครอบเอาไว้แล้วแหละ
อา
นะแต่ล่าสุดตามไปดู คนที่มาคอมเมนต์มาถามเยอะเลยทีนี้
ค่ะ
นะในแฟนเพจของดรรักไทย คุณฐกฤตบอกว่าดรไม่ตอบใจคอไม่ดีเลย นะนี่ คนเนี่ย
อ๋อ ไปคอมเมนต์ถามเลย
มาถาม นะว่าเนี่ยไอ้ที่ ปิดปิดไว้เนี่ยมันคืออะไร มันคือเอกสารอะไรควรจะเปิดมาด้วยนะ นะและแต่บางคนก็มาให้กำลังใจ
อืม
นะโดนทัวร์ลงเพราะว่า คนฝั่งประยุทธ์ไม่ปลื้มนะอีกคนหนึ่งก็บอกว่าที่ทัวร์ลงไม่ใช่เพราะรัฐบาลนะนะแต่เพราะท่านอุปทูตเนี่ยมาโพสต์คลิปแถลงการ เพราะฉะนั้นคนก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วคุณบอกว่าคุณดีลมาแต่ท่านทูตสหรัฐซึ่งไม่ใช่สลิมแน่นอน
อืม บอกว่าไม่มีคนกลางในการเจรจา
เออเขาก็เลยมาถามแล้วทำไมไม่ตอบเขา ซึ่งยังไม่เห็นดร.รักไทยมาตอบคอมเมนต์เหล่านี้
อืม
คุณธกิจเลยบอกว่าดร.ไม่ตอบใจคอไม่ดีเลย
ค่ะ
สวัสดี
โอ้
นะ นี่ฮะแล้วดร.รักไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่อง วัคซีนจอห์นสัน
ใช่
นะแล้วก็แกก็โพสต์ว่ามีจดหมายจากอย.เนี่ยบอกว่าจะมาดำเนินคดีกับผมนะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งเรื่องจอห์นสัน
ค่ะ
เห็นไหม คือเป็นคนที่มีการเคลื่อนไหวแล้วแสดงออกแสดงตัวกำหนด positioning ตัวเองว่าเป็นคนดีล เรื่องวัคซีนได้
อืม
นะมีเรื่องจอห์นสันด้วยแล้วก็มาล่าสุดก็คือเรื่องไฟเซอร์
ค่ะ
แต่เรื่องไฟเซอร์เนี่ยก็ล่าสุดก็มีทั้งกระทรวงการต่างประเทศไทยและสหรัฐ
อุปทูตสหรัฐ
ออกมายืนยันข้อเท็จจริงซึ่งไม่เป็นไปตามที่พูด
อืม
เพราะฉะนั้นดูปฏิกิริยาของแต่ละคนว่าจะดิฟกันยังไงทีนี้
ค่ะ
จะดิฟหนีกันยังไง
จะอธิบายยังไง
อ่าที่พยายาม เอา ดร.รักไทยเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
แล้วจริงๆซีนสุดท้ายถ้าไม่แหกกันซะก่อนเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งมา
ใครอ่ะ
อีกคนหนึ่งที่จะมาเป็นพระเอกอ่ะ
อ๋อ
ที่ชอบเป็นเหมือนพระเอกลิเกอ่ะ เดี๋ยวจะมานะ แต่สุดท้ายไม่รู้จะยังมาอยู่หรือเปล่าพอมาเจอแบบนี้เข้าไป
เนาะ
นะในโลกออนไลน์เนี่ยคุณธกฤตได้อัพทวิตเตอร์วันนี้
อืม
นะโดยสะท้อนภาพนี่อันนี้ผมว่าชัดเลยนะคือมีคนเนี่ยทวิต เขียนซะเห็นภาพเลยกระบวนการที่บอกว่าต้องด่ามันถึงมีการทำอะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเป็นขั้นเป็นตอนมาตั้งต้นอย่างไฟเซอร์เนี่ยอยู่ในแผนมาต้นแล้วเจรจามา
ค่ะ
ล็อกจองเอาไว้แล้วด้วย
ต้องไปดูไทม์ไลน์เนาะ
แต่พอจองปุ๊บค่อยไปทำงานธุรการให้เรียบร้อยไงแต่จองไว้แล้วว่าได้วันไหนจำนวนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็อนุมัติแต่บางคนก็ออกมาบอกว่านี่ต้องด่ามันถึงทำนะ
อืม
คุณธกฤตได้แชร์เอาทวิตเตอร์อันนี้มาคุณนุ่น
ค่ะ มือไม่พายเท้ายังราน้ำ แถมยังแถมนั่งด่าคนพาย พอถึงที่หมายเคลมผลงานว่าเพราะกูนั่งด่ามึงนี่แหละ มึงถึงพายเรือถึง <laughs> นะคะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกเปรียบซะเห็นภาพ
เออเปรียบซะเห็นภาพเลย
อืม ค่ะ
อันนี้นั่งด่าคนพาย
ใช่ แล้วพอเขาพายถึงเนี่ย
นะเอาเอาเอาตีนลาน้ำด้วยนะเอาตีนลาน้ำด้วยเพราะว่ามาตรการป้องกันอะไรไม่สนใจอ่ะ
เออ ค่ะ
กูจะเปิดมือทำไมกูจะม็อบอย่างนี้นะ
อืม ใช่
อ่า แต่สุดท้าย พอไปถึง ด่าคนพายไปด้วยพอไปถึงที่หมาย มันไม่ใช่เพราะคนพายนะแต่เพราะกูนั่งด่ามึงนี่แหละมึงถึงพาย
ถึงถึง เออ
ผมว่าเปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะคนที่โพสต์อันนี้นะ
ค่ะ
นะทีนี้ล่าสุด มีการโพสต์ล่าสุดของดร.รักไทยเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาหน่อยเห็นแจ้งเข้ามานะฮะ มีการโพสต์ล่าสุดนะฮะ ในโพสต์ว่าอะไรฮะ
ปกติแล้วผมโพสต์อะไรแล้วไม่เคยต้องลบเลยนะครับ แต่มันมีหลายอย่างที่ผมพูดไม่ได้จริงๆครับ เสียดายก็แต่บางคนบางคณะไม่ได้มองความทุกข์ร้อนของประชาชนมากไปกว่าหน้าตาตัวเองนะครับผม
เมื่อสักครู่ที่เองสดๆร้อนๆนะ
อืม คือพูดไม่ได้
พูดไม่ได้แล้ว ปกตินี่ไม่ค่อยลบอะไรเลยเวลาโพสต์ไปแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายมันมีลบอยู่อันหนึ่งไง
อ่า อืม
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ในการชี้แจงไงแต่ทีนี้คนก็สงสัยได้อะคือ
ค่ะ
อะไรที่พูดไม่ได้
อืม อะไร
ก็ทูตสหรัฐเขาก็ยืนยันเอง
ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศเขาก็ยืนยันเองว่าไม่มีตัวกลางในการเจรจาทั้งสิ้น คุยตรงทำงานร่วมกันอย่างหนัก
อืม
แล้วอะไรที่พูดไม่ได้ เห็นไหมก็เป็นการตีกันเชียงไป
ค่ะ
นะทีนี้ในโลกของ TikTok